มารู้ว่าเป็นโรคไตก็คือ
น็อกไปเลย
อยู่ดีๆน็อกไปเลยอะค่ะ
ใช่
อืม
โอ้โฮ
เข้าโรงพยาบาลเลย แล้วก็คุณหมอเขาก็ตรวจก็คือเจอว่าค่าไตเหลือ
อืม
7%
ถือว่าเป็นระยะไตระยะสุดท้ายของชีวิต
ตอนก่อนเราเดินเราก็เหนื่อยเราก็ไม่มีแรงก็งงงงงะ
อืม การเป็นโรคเนี่ยทำให้ ต้องลาออกจากอาชีพที่ตัวเองรักที่สุด
ถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นคุณครูนะคะ
สอนภาษาอังกฤษ
สอนภาษาอังกฤษค่ะ
ชื่อคุณครูอะไรคะ
ชื่อคุณครูจิตรรัตน์อายุ จะ60แล้วค่ะ 59 กว่า
โอ้โห
โอ้โฮ
ก่อนหน้านี้มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ก็เป็นเบาหวานค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่คลอดน้องอะค่ะ
แล้วมาเป็นโรคไตตั้งแต่เมื่อไหร่คะเมื่อปีไหน
พอมารู้ว่าเป็นไตจริงๆก็คือเมื่อปีที่แล้วเองเพราะ
อืม
โอ้
ว่ามันน็อกเข้าโรงพยาบาลนะคะ
อืม
แล้วก็คุณหมอเขาก็ตรวจก็คือเจอว่าค่าไตเหลือ 7%
GFR ยิ่งสูงยิ่งดี ถ้ายิ่งต่ำยิ่งแย่ ของคุณครูจิตรรัตน์เท่าไหร่
7ค่ะ
ถือว่าเป็นระยะไตระยะสุดท้าย ก่อนหน้านี้ถึงก็ต้องให้เลือด เดินก็ไม่ไหว ร่างกายก็แย่
มีบวมด้วย
และบวมเป็นโรคไตเนี่ยบวมค้ำดำเหนื่อยง่าย และที่สำคัญที่สุดเลือดจะซีดจะจางดื่มมาเท่าไหร่ละ
ก็ดื่มมาเดือนนี้ก็ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ
4 เดือน มีผลเลือดตั้งแต่ครั้งแรกมายืนยันเนี่ย ตอนนี้ค่า GFR ท่านผู้ชม ขึ้นมาจาก 6 จาก 7 เนี่ย ขึ้นมาเหลือ 15.98 พ้นระยะแล้วค่ะ ท่านผู้ชม ไม่ต้องฟอกค่ะ ภายใน 1 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย
เดือนที่แล้ว 15.4
นั่งอยู่ตรงเนี้ย เป็นโรคไตอย่าสิ้นหวังเราอยู่ได้
คุณหมอบอกว่าโรคไตไม่มียารักษานะคะ
เน้นย้ำนะคะ
ไม่มียา
โรคไต
ทานยาเยอะก็ไม่ได้
ไม่มียารักษา
ตอนแรกพอรู้ว่าเป็นโรคไตอ่ะก็ศึกษาเรื่องการฟอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอนี้มาดูแล้วเนี่ยการฟอกเนี่ยมันทำให้เราแบบมีค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าอะไรอย่างเงี้ยครูก็ พยายามที่จะแบบว่า รักษาตัวเองด้วยก็คือทำอาหารทานเองเพราะเราลาออกเลย
ถูกต้อง
เผ็ดทานได้แต่ว่าไม่ทานอาหารรสจัด
รสจัด
ความที่ว่าเราไปหาหมอทุกครั้งหมอก็บอกว่าห้ามกินสมุนไพร
อ่า แล้วเพราะอะไรคุณครูจิตรรัตน์ถึงกล้าที่จะดื่มน้ำสมุนไพรของอาจารย์อุบลของคุณหมออุบล
ทุกครั้ง ก็หนึ่งเนื่องจากว่ามีวิจัยรองรับแล้วทีนี้เห็นอาจารย์ไลฟ์อาจารย์ก็บอกว่า
ค่ะ
เราเนี่ยยอมรับเลยว่าการเป็นโรคไตเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยในที่สุดเราจะต้องเดินทางไปถึงจุดฟอกอาจารย์บอกว่าเราต้องตัดสินใจไม่ตัดสินใจคือความล้มเหลวใช่ไหมอาจารย์เคย
ใช่
คือล้มละลาย
พูด
มันคือการล้มละลายในเรื่องสุขภาพ
ตอนก่อนเราเดินเราก็เหนื่อยเราก็ไม่มีแรงก็งงงงงเพื่อนก็ยังบอกว่าเธอเดินให้มันดูเหมือนคนมีแรงได้ไหมก็มันไม่มีแรงจริงๆใช่ไหมคะคือครูก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบขึ้นมาปุ๊บจากระยะ5ขึ้นมาเป็นระยะ 2ระยะ
อ่า
3 เลย แต่อย่างน้อยเราก็คือเดินอะไรอย่างเงี้ยก็สบาย คืออย่างน้อยเนี่ยให้เราใช้ชีวิตได้ คือแค่นี้เราก็พอใจแล้ว
ดื่มนานเท่าไหร่มันรู้สึกว่าร่างกายตัวเองมันมีแรงเอาอย่างแรกเลย
ก็ประมาณ 4 เดือนนะคะ 5 เดือน
4 เดือน
สมุนไพรต้องเข้าใจว่าเขาจะค่อยๆอย่าไปคิดว่าแบบโอ้ยไม่ได้ดื่มปุ๊บเราจะปุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญก็คือเรารู้สึกดีขึ้น
อืม
เรามีแรง
อืม
เรามีสมองแบบ <laughs> ไม่เบลอ
ไม่เบลอใช่คนไข้โรคไตจะสับสนท่านผู้ชมดูคนไข้ที่เป็นโรค
ไม่เบลอร์ มีกำลัง
ขาจะเย็นหน่อยเพราะว่า
ไต ระยะที่ สุดท้าย
ขาจะเย็นเพราะว่าตอนนี้เลือดยังน้อยอยู่
ไม่มีรอยเลยนี่ค่ะนี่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 ไม่มีเลยค่ะ
ต้องค่อยๆ
นี่ค่ะไม่มีรอยเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะไม่มีการบวมเลยนะคะเขาบอกว่าเขาเลือดซีดเลือดจางท่านผู้ชมดูมาดูใกล้ๆเลย
ตอนนี้
ผิวนี่เป็นสีชมพูเลยเนี่ยเห็นไหมคะนี่ค่ะ1 2 3 4 5เลือดพุ่งกระฉูดอย่างเงี้ยนี่แหละค่ะ คนไข้ที่เคยให้เลือดมา ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ประมาณนี้
ทานตอนท้องว่างตอนเช้าค่ะตื่นขึ้นมาก็ทานน้ำนิดหนึ่งแล้วก็ทานนี่
นี่
อมนิดหนึ่ง
โอ้โห
อมนิดหนึ่งจะได้รสชาติ <laughs> อร่อยมากเหมือนกินไวน์เลย
<laughs> ก็คือ
<laughs> แต่ว่าไม่เมา
แต่ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่เมา
ไม่มี
ไม่มีแอลกอฮอล์
ค่ะ
แอลกอฮอล์ค่ะ
นะคะบอกแล้วรสชาติเนี่ยอร่อยแล้วก็ดื่มง่ายใช่ไหมคะ
ยืนยัน
ดื่มง่าย
แล้ว
มันดีอย่างไร
รู้สึกดีอย่างไรหนึ่ง เรามีความรู้สึกว่าหนึ่งเรามีแรง
มีกำลัง
หนึ่งมีแรง
หนึ่งมีแรงนะคะแล้วก็ตอนที่เป็นไตมันจะปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้เราตอนนี้เราก็ไม่เจ็บ
ใช่ ใช่ อ่า
แล้วการขับถ่ายก็ปกติ
อืม
มันไม่ได้ทำให้เราบวม
ใช่
ไม่บวมเลย
เราไม่บวมนี่
ไม่บวมเนี่ย
ผิวพรรณดีมากปกติคนเป็นไต
ค้ำดำ
ต้องบวมและคล้ำ
ต้องค้ำ
ค้ำดำ
แต่ก่อนหน้านี้อะค่ะคือมีบวม
บวมและ
ใช่
บวมอย่างนี้เลยอะ
คล้ำ
ใช่
เราพอใจที่ว่าเราสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปฟอกไต
คำเนี่ย
แล้วพอการฟอกไตมันทรมานมากเห็นจากคนที่เขาฟอก
เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่คุณจะเป็นไตคุณมาบำรุงไตให้ไตคุณแข็งแรงไตเป็นแล้วฟื้นฟูยากแต่ก็ไม่ได้ยากถ้าคุณรู้จักการปฏิบัติตัวที่ดีมีสมุนไพรที่มีงานวิจัยรองรับ
คนที่เป็นโรคไตนะคะ
อืม
เราก็รู้ว่าถ้าเป็นถึงระยะที่5หรือที่4แล้วเนี่ย
อืม
คือบั้นปลายของเราก็คือการฟอก
ใช่
แต่ทีนี้สำหรับครูเนี่ยครูคิดว่า
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะต้องเดินไปถึงจุดนั้นแต่ถ้าเรายังไม่ได้ฟอกตอนนี้ครูยังไม่ได้ฟอกนะคะ
อืม
ครูจะต้องทำรักษาตัวเองอย่างเต็มที่ถ้าเราสิ้นหวังไปมันก็เหมือนกับว่ามันก็จะไม่มีอะไรดีขึ้นเราต้องพยายามดูแลตัวเองด้วยแล้วก็
อืม
รักษาตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ
ตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่า มันยิ่งใหญ่สำหรับนักวิจัยอย่างอาจารย์เพราะว่าตัวอาจารย์เองเนี่ยคุณพูดว่าดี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 แต่ถ้าผลเลือดไม่ดีมันก็ไม่ประจักษ์ชัดวันนี้ค่ะนี่เลยค่ะตึ๊ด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  สูงขึ้นและดีขึ้นขนาดนี้ นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ตัวอาจารย์เองอยากจะบอกนะคะว่าลองดูค่ะ และทุกอย่างเรียงเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้มั่นใจภาคภูมิใจกับสิ่งที่ประจักษ์ชัดและนักวิจัยชื่นชมชื่นชอบกับสิ่งนี้ค่ะ แต่คนไข้บอกได้เลยว่า แค่ไม่เหนื่อย แค่ไม่เพลีย แล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวแบบมีสุขภาพดี
พอใจ มี ใช่ค่ะ
ก็ผ่านได้ และคนที่ดีใจมากที่สุดไม่ใช่ตัวคนไข้นะคะ สามี
สามีค่ะ
และลูก เพราะฉะนั้นเป็นไตอย่าสิ้นหวังเราอยู่ได้ นี่แหละค่ะคือหัวใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่เป็นไตระยะสุดท้าย
ใช่ค่ะอาจารย์
กลับมาฟื้นสดใสแบบนี้ค่ะ